สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาพบกันใน Lecture เจ็ด นะครับ ซึ่ง จะเป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนะครับ หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าเป็น Loop นะครับ ซึ่งการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำหรือการเขียนโปรแกรมแบบ Loop เนี่ยนะครับ มันมีความสำคัญมากนะครับในการ เขียนโปรแกรมนะครับ แทบทุก ภาษานะครับ เพราะว่าการทำงาน แบบวนซ้ำเนี่ยนะครับ มันถูกนำไปประยุกต์ใช้กับงานหลาย ๆ ประเภทได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะสามารถเขียนโปรแกรม แบบวนซ้ำหรือว่า Loop นะครับ ได้อย่างไรบ้าง นะครับ ในการเขียนโปรแกรมแบบวนซ้ำนั้น นะครับ ก็จะมีคำสั่งที่เราใช้กัน หลัก ๆ อยู่ สามคำสั่งนะครับ คำสั่งที่เราใช้ก็คือจะเป็นคำสั่งแรกนะครับ จะเป็นคำสั่ง while นะครับ W H I L E นะครับ while while นะครับจะ ทำหน้าที่ วนซ้ำ นะครับ เมื่อ นะครับเมื่อในกรณี condition ใน while loop เนี่ยนะครับเป็นจริงนะครับ มันจะทำการวนซ้ำไปแบบไม่รู้จบ ตราบใดที่ condition หรือว่าเงื่อนไขใน คำสั่ง while เนี่ย นะครับยังเป็นจริง นะครับ มันจะวนซ้ำ ไม่รู้จบนะครับ คราวนี้นะครับ do while ล่ะนะครับ do while ก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกันกับ while นะครับ เพียงแต่ว่า do while เนี่ยนะครับจะเข้าไปทำก่อน ถึงจะเช็ค นะครับ ถึงจะเช็คเงื่อนไขนะครับ ก็คือไม่รู้แหละ นะครับ เรามี statement หรือว่าคำสั่งที่เราต้องการให้มันทำงานนะครับ มันจะเข้าไปทำก่อนนะครับ จากนั้นค่อยไปเช็คเงื่อนไขว่า มันเป็นจริง หรือไม่นะครับใน condition ของ while นะครับ ถ้ามันเป็นจริงก็จะกลับไปทำงาน ซ้ำ กับครั้งก่อนหน้านี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเป็นเท็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกไปดูว่ามันใช้งานกันอย่างไรนะครับ ตัวที่ สาม จะเป็น for for เนี่ยนะครับจะทำงานคล้ายๆกับ while loop นะครับ เพียงแต่ว่า for เนี่ย มันจะมี นะครับมีการวนซ้ำ จำนวนครั้งของการวนซ้ำเนี่ย นะครับ รู้ จำนวนแน่นอนนะครับ คือรู้ว่าจะวนกี่รอบนะครับ สามารถกำหนดได้ ในเงื่อนไข ของ for นะครับ ซึ่งใน for เนี่ยมันก็จะมี format ของค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มาเช็คเงื่อนไข แล้วก็มาอัปเดต หรือว่า ทำการ change นั่นเอง นะครับ จะมี สาม แบบหลักในภาษา C นะครับ ที่เราใช้สำหรับการวนซ้ำนะครับ ส่วนจะใช้งานแบบไหนนั้นนะครับ เราต้องไปดู เราต้องไปดู งานของเรานะครับ ว่าเขาต้องการทำงานเป็นเช่นไรนะครับ เป็นแบบไหน นะครับ ตัวแรกเรามาดูคำสั่งแรกก่อนนะครับ เป็นคำสั่ง while คำสั่ง while นี่นะครับ ก็จะมีรูปแบบนะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง while แล้วก็ในตรงนี้จะเป็น condition condition ที่ว่านี้ก็คือจะต้องมีการเช็คว่ามันจริงหรือเท็จนะครับ แล้วก็ปีกกาเปิดตามด้วย statement หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าในคำสั่งเราในโปรแกรมเราจะให้มันวนซ้ำในการทำอะไรนะครับ ถ้าเราเขียน flowchart ออกมานะครับ ก็จะได้เป็นทางนี้นะครับ ก็คือเข้ามาเช็ค condition ก่อนนะครับ ถ้ามันเป็นจริงนะครับ ก็ไปทำ statement หนึ่งนะครับ statement สอง statement สาม ไปเรื่อยนะครับ พอทำเสร็จมันก็จะวนกลับไปเช็ค condition เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามันยังเป็นจริงอยู่นะครับ มันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆนะครับ วนไปไม่รู้จบไม่รู้สิ้นนะครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ condition ยังเป็นจริงนะครับ อันนี้คือคำสั่ง while นะครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้มันเป็น forever loop ก็คือ loop ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เราอาจจะใส่หนึ่งนะครับ หรือว่าใส่ true ตรงนี้ลงไปนะครับ มันก็จะเป็น loop forever นะครับ loop forever นี่นะครับ มันก็จะวนพอได้รับคำสั่งปุ๊บ มันก็จะวนจนกว่าเราจะถอดปลั๊กนะครับ หรือว่าจะ shutdown คอมพิวเตอร์มันถึงจะหยุดทำงานนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือการทำงานของ while loop นะครับถัดมาเรามาดูตัวอย่างง่ายๆของการใช้งาน while loop นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ เราสามารถอธิบายถึงการทำงานของมันได้นะครับ ด้วย flowchart นะครับ ด้วย flowchart นะครับ ผมจะทำผมจะเริ่มเขียน flowchart เพื่อจะให้ represent หรือว่าอธิบายตัวโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ เริ่มต้นด้วย start นะครับ จากนั้นในส่วนของโปรแกรมบรรทัดที่สามเนี่ยนะครับ จริงๆ เราจะต้องเขียนเป็น flowchart ออกกันมาก่อนนะครับ เราก็ประกาศตัวแปรนะครับ ประกาศตัวแปร ชื่อตัวแปร digit เท่ากับศูนย์นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น เป็นจำนวนเต็มนะครับ เป็นจำนวนเต็มนะครับ จากนั้นเราจะสังเกตว่ามันจะเริ่มเข้าสู่ while loop แล้วนะครับ เรามาดูใน while loop มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เราจำจุดเชื่อมต่อไว้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมาวนกลับมาณจุดเดิมตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เงื่อนไขตาม flowchart หน้าก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็เช็คเงื่อนไขอะไรครับ เช็คว่า digit เนี่ยมันน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าหรือไม่นะครับ digit มันน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าหรือไม่นะครับ อันนี้มีเงื่อนไขเดียวนะครับ นะครับ ถ้าใช่นะครับ ผมใส่สัญลักษณ์เป็นตัว T ไปเนี่ยนะครับ ให้ทำอะไรครับ ให้พิมพ์หรือว่าพิมพ์คำว่าพิมพ์ค่าของ digit เนี่ยนะครับ ที่เริ่มจากศูนย์เนี่ยออกไปที่หน้าจอโดยมีการขึ้นบรรทัดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่มี backslash n ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ขึ้นบรรทัดใหม่ให้เรานะครับ ดังนั้นเราก็ต้องการ print f หรือ print ออกหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนตัวดินสอนะครับ แล้วก็ digit พอพิมพ์เสร็จไปไหนต่อครับ มันก็ไปอัปเดตค่า digit เนี่ยนะครับ เพิ่มค่า digit ขึ้นหนึ่งค่าก็คือ digit บวกบวกนะครับ ในคำสั่ง process digit บวกบวกเราก็ใช้สัญลักษณ์ <coughs> สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นการเพิ่มค่า digit บวกบวก พอเพิ่มค่าเสร็จมันไปไหนต่อครับ เพิ่มค่าเสร็จมันก็ไป วนกลับไปเช็คเงื่อนไขใช่ไหมครับ ไปเช็คเงื่อนไขอีกว่า digit เนี่ยมันยังน้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าอยู่หรือไม่นะครับ ถ้าใช่ก็ลงกลับลงมาทำคำสั่งนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะครับไปเรื่อยแต่ถ้ามันไม่เท่ากับเก้าแล้วนะครับ หรือมันมากกว่าเก้าแล้วเนี่ยนะครับ ก็จบการทำงานเลยนะครับ อันนี้ก็คือการอธิบายโปรแกรมง่ายๆนะครับ ให้พวกเราดูโดยใช้ flowchart นะครับ flowchart นี่มันจะลิงก์กันยังไงนะครับ อันนี้นะครับบรรทัดที่สามเนี่ยประกาศตัวแปรนะครับ จากนั้นเช็คเงื่อนไขด้วยคำสั่ง while ตรงนี้นะครับพอเช็คเงื่อนไขเสร็จนะครับ ก็พิมพ์นะครับ ถ้ามันจริงๆก็ปรับพิมพ์ตรงนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็อัปเดตหรือเพิ่มค่านะครับ ขึ้นหนึ่งค่านะครับ จากนั้นก็วนกลับไปนะครับ วนกลับไปเช็คเงื่อนไขอีกรอบยังเป็นจริงอยู่ไหมนะครับ ถ้าเป็นจริงก็ วนกลับทำไปเรื่อยๆนะครับ พอ digit มันเป็นสิบแล้วเนี่ยนะครับ มันวนครบแล้วเนี่ยนะครับ อย่างเช่นมันเป็นศูนย์นะครับพิมพ์ออกมาเป็นหนึ่งเป็นสองไปจนถึงเป็นเก้านะครับพอมันเป็นสิบปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับ เป็นสิบเนี่ยมันไม่ได้น้อยกว่าหรือเท่ากับเก้าแล้วนะครับ มันก็กระโดดออกจาก loop while ออกมานะครับ กระโดดออกมาเลย แล้วกระโดดไหนต่อครับ กระโดดไปก็จบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้งาน while loop แบบง่ายๆนะครับ จากนั้นเรามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ เขาบอกว่า จงเขียนผังงานนะครับ และโปรแกรม ที่มีการควบคุมทิศทางแบบวนรอบนะครับ โดยใช้คำสั่ง while นะครับ โจทย์เขากำหนดมาต้องเป็นคำสั่ง while เท่านั้น เพื่อให้โปรแกรมนะครับทำงาน ทำการบวกเลขจำนวนเต็มตั้งแต่หนึ่งจนถึงค่าที่ผู้ใช้งานกำหนด นะครับ ดังนั้น output ของตัวนี้คือค่าที่ ผลบวกนะครับของจำนวนเต็มนะครับ ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึง ค่าที่ user ป้อนเข้ามานะครับ จากนั้น input ล่ะมีอะไรบ้าง input ก็เป็นค่าที่ user ป้อนเข้ามาต้องเป็นจำนวนเต็มนะครับ อันนี้เป็น output อันนี้เป็น input นะครับ เราดู ส่วน process analysis มีอะไรบ้างครับ โปรแกรมถาม ว่าผู้ใช้งานจะต้องบวกเลขที่หนึ่ง ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงเลขใดนะครับ การวนรอบวนรอบแบบ while นะครับ แสดงผลลัพธ์ที่ได้นะครับ คราวนี้ข้อที่สี่เนี่ย variable define เนี่ยนะครับ variable define มีอะไรบ้างอะไรที่ต้องประกาศตัวแปรบ้างก็คือ sum เท่ากับศูนย์นะครับ เป็น เป็นตัวแปรที่เอามาเก็บค่าผลบวก นะครับ i เท่ากับหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นเงื่อนไข นะครับ เป็นค่าที่นำเข้าไปบวกกับ sum ในแต่ละรอบนะครับ โดยรอบแรกค่า i จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับ และเพิ่มขึ้นรอบละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ final คือค่าอะไรครับ เพื่อรับค่าจากผู้ใช้งานนะครับ หรือเป็นการกำหนดจุดสิ้นสุดให้กับ while นั่นเอง ตรงนี้เราสามารถเขียน flowchart ได้ยังไงครับ เราก็ ดูแนวทางจาก ตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ เราเห็นตัวอย่างแล้วนะครับ เราก็ลองร่าง flowchart ของเรา นะครับ โดยเริ่มจาก start นะครับ start start เสร็จไปไหนต่อครับ ไปประกาศตัวแปร นะครับ ตัวแปรทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตว่ามันเป็นจำนวนเต็มทั้งหมด นะครับ เราก็จะประกาศตัวแปร เป็นจำนวนเต็มนะครับ คือตัวแปร int นั่นเอง int อะไรบ้างครับ int sum เท่ากับศูนย์ int i เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ final นะครับ final อาจจะใส่ค่าเริ่มต้นหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ จากนั้นไปไหนต่อครับ จากนั้นเราก็ต้องไปถาม ไปถาม user ว่า เราจะต้องการบวกเลขหนึ่งไปถึงเลขใดนะครับ เราก็ ใส่ flowchart ที่เป็นการแสดงข้อความออกที่หน้าจอนะครับ ก็คือ enter final number นะครับ enter final number เสร็จ จากนี้นะครับ พอได้ final number นะครับ เราก็ต้องเขียนโปรแกรมเพื่อที่จะรับค่าเข้ามานะครับนะสัญลักษณ์นี้นะครับ ไปเก็บไว้ที่ค่าไหนครับ ไปเก็บไว้ที่ final นั่นเองนะครับ ไปเก็บไว้ที่ final นะครับ จากนั้น จากนั้นเราก็เข้าสู่อะไรครับ การวนรอบแล้วนะครับ เพราะเรารู้ว่าค่าที่เขาใส่เข้ามาเราจะบวกไปถึงตรงไหนนะครับ เราก็เอาไปใส่ในอะไรครับ ใส่ในเงื่อนไขนั่นเองนะครับ เราก็นะครับ ค่า i เนี่ยนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ final หรือไม่นะครับนะครับ ค่า i ที่เริ่มจากหนึ่งเนี่ยนะครับ น้อยกว่าเท่ากับ final หรือไม่นะครับอ่าถ้าใช่นะครับ ถ้าเป็นจริงเราก็เอาอะไรครับนะครับ เราก็เอา i นะครับ เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องเพิ่มค่าขึ้นไปเรื่อยใช่ไหมครับอ่าโทษทีครับ ตรงนี้มันต้องเป็น sum เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับมันเป็นค่า sum นะครับ ตรงนี้เอามาเก็บค่า เป็นค่า sum นะครับ ตรงนี้ sum เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ไปเพิ่มค่า i ขึ้นหนึ่งค่านะครับ ผมขอ เขียนมาด้านนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ i บวกบวก i บวกบวกครับนะครับ มันก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ i ก็เพิ่มค่าขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปเทียบกับอะไรครับ กับ final value ที่ user เนี่ยใส่เข้ามานะครับ จากนั้นถ้ามัน i เพิ่มไปจนถึงค่าที่มากกว่าค่า final นะครับ มันก็จะไม่เป็นจริงแล้วนะครับ มันก็จะกระโดดออกมาแล้วก็มาพิมพ์ค่าอะไรครับ พิมพ์ค่า sum ออกที่หน้าจอ พิมพ์ค่า sum ออกที่หน้าจอนะครับ แล้วมันก็จบการทำงาน นะครับคราวนี้จาก flowchart ที่เราสามารถเขียนเป็นโปรแกรม ได้อย่างไรนะครับ เราก็กลับไปดูส่วนของโปรแกรมนะครับ นะครับ ส่วนของโปรแกรมเราเนี่ย นะครับ เราก็ ไป สร้าง new นะครับ อันนี้ผมสร้าง new ไปแล้วนะครับ แล้วก็ save as นะครับ เป็น อ่า เป็น เป็น summation แล้วกันนะครับ เป็นผมใช้ว่า sum นะครับ sum แล้วก็ save นะครับ จาก flowchart นะครับของเราเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มเขียนโปรแกรมตาม flowchart นะครับ แล้วก็เริ่มจากอะไรครับ อืม sharp include นะครับ standard io หรือว่า stdio dot h นะครับ จากนั้น เราก็ไปเขียน main function นะครับ ชื่อ int main วงเล็บเปิดปิดนะครับ ตามด้วยปีกาเปิดปิดนะครับ ตรง int main เสร็จนะครับ เราก็ไปทำอะไรต่อครับ เราก็ตาม flowchart เราก็ไปประกาศตัวแปรนะครับ ชื่อตัวแปร int อะไรบ้างครับ sum เท่ากับศูนย์นะครับ เป็นค่าเริ่มต้น นะครับ comma i เท่ากับหนึ่งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ แล้วก็ final นะครับ ก็เท่ากับศูนย์เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ จากนั้นก็ใส่ semicolon จากนั้น นะครับ เราต้องให้ user นะครับ แสดงข้อความให้ user เห็นว่าเขาจะต้องทำอะไรนะครับ ก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ printf print อะไรออกมาครับ enter final number นะครับ number นะครับผมเอาง่ายๆแล้วกันนะครับ จากนั้นก็ไปรับค่านะครับ โดยใช้คำสั่ง scanf นะครับ scanf เปอร์เซ็นต์ อะไรครับ ถ้ารับค่า จำนวนเต็มนะครับ เราก็ใส่เปอร์เซ็นต์ d เข้าไปนะครับ อันนี้อยู่ในบทที่หกนะครับ น่าจะบทที่ห้าหรือบทที่หกนะครับ ประมาณนี้ นะครับ and นะครับ ถ้ารับจำนวนเต็มเราก็ต้องใช้ and นะครับ เอาไปเก็บไว้ที่ไหนครับ ไปเก็บไว้ที่ final นะครับ จากนั้นอย่าลืม semicolon นะครับ จากนั้นเสร็จนะครับไปไหนต่อครับ เราจะเห็นว่ามันเริ่มเข้าสู่เงื่อนไขของ loop while นะครับ เราก็ใช้คำสั่ง while นะครับ while while อะไรครับ i น้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ final final นะครับ final จากนั้นเราก็ใส่ปีกกาเปิดปิดนะครับ ใน while loop เนี่ยมีอะไรบ้างครับ ใน while loop มันจะต้องทำการบวกค่านะครับ ก็คือ sum เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับ แล้วมันต้องเพิ่มค่า i ขึ้นหนึ่งค่าทีละค่านะครับ ก็คือ i บวกบวกนั่นเองนะครับ การเพิ่มค่า i ขึ้นทีละค่านะครับ โอเคใน while loop เนี่ยนะครับ เราก็มีคำสั่งอยู่สองคำสั่งแค่นั้นเองนะครับ จากนั้นพอออกนอก loop while หมายถึงว่าเมื่อมันเป็นเท็จมันจะไปไหนต่อครับ มันก็เข้าสู่การแสดงค่าการบวกนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง printf นะครับ print อะไรครับ summation นะครับ of หนึ่ง to อะไรครับ to percent d เปอร์เซ็นต์อะไรครับตรงนี้ to final ใช่ไหมครับ ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ d เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d นะครับ คือเราจะต้องโชว์ค่า ตัวแปรอยู่สองค่าก็คือค่าอะไรครับ ค่า final นะครับ แล้วก็ค่าของ sum ออกที่หน้าจอนั่นเองนะครับ final แล้วก็ sum ออกที่หน้าจอนะครับ จากนั้นไปไหนต่อครับ ก็จบการทำงานเพียงเท่านี้นะครับ เรามาดู เราลองเช็คดูสิครับว่ามันมีตัวไหนลืมใส่อะไรตกไปหรือเปล่านะครับ เราก็เช็ค พอเช็คเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด save นะครับ แล้วไปที่ execute นะครับ เพื่อทำการ compile โค้ดของเรานะครับ compile เสร็จนะครับ มันถ้ามันไม่มี error มันก็จะขึ้นมาเป็น completion time output size นั่นนู่นนี่ขึ้นมานะครับ เราก็ลองรันดูครับนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราทำไมครับ enter final number นะครับ ผมสมมติว่าผมใส่ เก้า มานะครับนะครับ summation of หนึ่ง to เก้า เท่ากับ สิบ นะครับ ถูกต้องไหมครับตัวนี้ ถ้าเราดูดีๆ เหมือนมันจะมีค่าที่ไม่ถูกต้องอยู่ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้นะครับ มันหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ ซึ่งมันไม่น่าจะถูกใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาพิจารณาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ while i น้อยกว่าเท่ากับ final เนี่ยนะครับ เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้ เหมือนค่า i เรามันไม่ได้เพิ่มไปตามที่เราคิดไว้ใช่ไหมครับผมขออนุญาตเช็คนิดนึงนะครับว่าค่า final ที่เราใส่มานะครับ and final นะครับ final เท่ากับเมื่อเราใส่เก้ามานะครับเก้านะครับตรงนี้นะครับ sum เท่ากับศูนย์ถูกแล้วนะครับ i เท่ากับหนึ่งนะครับ enter final number นะครับไปใส่ค่า final นะครับ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ final ก็วนนะครับอย่างเช่นเราใส่ final มาเป็นเก้านะครับ i น้อยกว่าเท่ากับเก้านะครับ sum เท่ากับ i บวกหนึ่งจะเก็บไว้ที่ตัวแปร sum นะครับซึ่งมันไม่ได้บวกค่าไปเรื่อยๆนะครับ แสดงว่าต้องมีค่าเท่าไหร่ครับตรงนี้ sum มันต้องเป็นอ่าผมเจอข้อผิดพลาดแล้วครับ sum ตรงนี้มันต้องเป็นค่า sum เท่ากับ sum บวก i หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเอาการบวกค่าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้เงื่อนไขเราน่าจะผิดพลาดนะครับผมขออนุญาตแก้ไขนิดนึงนะครับตรง flowchart ด้วยนะครับตรง flowchart เนี่ยนะครับผมขออนุญาตกลับไปแก้ไขนิดนึงนะครับเราน่าจะมีอะไรผิดพลาดอยู่นะครับตรงที่โทษทีครับนะครับตรงนี้นะครับน่าจะมีอะไรผิดพลาดอยู่นะครับก็คือตรงนี้ให้แก้ไขเป็น นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้เงื่อนไขเราไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ sum เท่ากับ i บวกหนึ่งนะครับ มันจะเอาค่าสุดท้ายมาบวก แล้วก็ไปเก็บในตัวแปร sum ไม่ได้นะครับ มันจะต้องเป็นนะครับ sum บวกเท่ากับ i นะครับ sum บวกเท่ากับ i นะครับ ตัวนี้ หรือ sum เท่ากับ sum บวก i นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราคีบไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ sum เท่ากับบวกเท่ากับ i นะครับ sum บวกเท่ากับ i เป็นการย่อเท่ากับ จริงๆมันคือ sum เท่ากับ sum บวก i นะครับ แต่เราใช้ย่อก็คือ sum บวกเท่ากับ i นะครับ sum บวกเท่ากับ i นะครับ จากนั้นเรากด save นะครับ กด compile นะครับ แล้วก็กด run นะครับ อันนี้ผมปิดอันเก่าก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เราก็มาใส่ค่าเก้าลงไปนะครับ นะครับหนึ่ง to เก้าเท่ากับสี่สิบห้านะครับ เราลองบวกดูก็ได้หนึ่งบวกสองบวกสามนะครับ บวกไปเรื่อยนะครับ อันนี้น่าจะถูกแล้วนะครับ น่าจะถูกแล้ว เมื่อกี้ เมื่อกี้เงื่อนไขใน อ่า while loop มันผิดนะครับ โอเคนะครับ